เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องดู ที่ของปลาวางไข่นะครับ ของสุดาฟาร์มนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ ครับสวัสดีครับ ช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับ ที่ให้ปลาวางไข่เราจะเน้นธรรมชาตินะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ดูนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง นี่แบบนี้แหละครับปลาเขาชอบมากเดี๋ยวผมจะลองให้พี่น้องได้ดู นี่แหละครับ เห็นไหมเป็นฟองนะครับเป็นฟองขึ้นเลยปลาเขาวางไข่นะครับ ก็เป็นปลากินพืช นะครับพี่น้อง แล้วหญ้าพวกนี้นะครับ ผมไม่ได้ฉีดไม่ได้ฆ่านะครับเวลาเขาแก่ ไปเขาก็จะ ล้มแล้วก็มาตายรอบ ฝั่งนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็เป็นอาหารปลาอีก นะครับ ข้างบนก็เป็นหญ้าเนเปียนะครับพี่น้อง หญ้าเนเปียนี่ก็เป็นอาหารปลาหมดนะครับพี่น้องครับ ข้างบนก็ เป็นบ้านสวน คือเราจะทำบรรยากาศให้เขากลมกลืนกัน ตรงนี้ลึกมากนะครับประมาณ7 เมตรได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าเราขุด เพื่อที่จะเอาดิน ใส่ข้างบนนะครับทำประโยชน์ข้างบนก็เลยขุดลึกมาก นะครับ พวกหญ้าแฝกนะครับที่เราปลูก ขอบสระก็ เน่า นะครับ เน่าเป็นอาหารปลาได้นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องขอบนี้ก็ปลาวางไข่หมดนะครับ ธรรมชาติแถวๆนี้นะครับ ปลาเขากระโดด ใหญ่มากนะครับปลา ปลาที่ผมปล่อยส่วนมากก็เป็นปลากินพืชนะครับ พี่น้องครับ ถึงแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง ว่าการขุดสระบางครั้งเราออกแบบเหมือนโคกหนองนาไม่ได้นะครับ ที่จริงแล้วจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราทำนาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ไม่ได้นะครับนอกจากว่าขุดสระเลี้ยงปลาอย่างเดียวเพราะเป็นที่ต่ำมาก ตอนนี้อยากได้ดินปริมาณเยอะๆนะครับก็เลยขุดลึกหน่อยนะครับ ก็เท่าที่แมคโครก็ขุดได้นะครับก็วัดดูก็ประมาณ7 เมตร เพื่อที่จะเอาดินไปใส่ข้างบน นะครับพี่น้อง ผมก็เลยต้องใช้เรือนะครับในการพาย นะครับ ก็คลิปนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมว่าที่ปลาวางไข่ นะครับ ผมให้เขาวางไข่ขอบขอบสระนี่แหละครับโดยใช้ กิ่งไม้ใบไม้ มาพิงมาอิงไว้นะครับให้คล้ายธรรมชาติมากที่สุด แค่นี้ปลาเขาวางไข่ได้นะครับ ผมเห็นบางท่านนะครับ หญ้าขึ้นรอบๆสระเขาก็เอายาฆ่าหญ้ามาฉีด อันตรายมากนะครับพี่น้องอย่าทำ ก็ให้ทำเหมือนสุดาฟาร์มนะครับปล่อยให้ เศษไม้ใบหญ้าหญ้าเนเปียหญ้าธรรมชาติเขาล้มมาอยู่ในน้ำในขอบสระนะครับจะดีมากเพราะว่าข้างหน้าเขาก็เน่าสลายเป็นอาหารปลาได้ นะครับแล้วนอกจากนี้เขาก็ทำบ้านเล็กๆนะครับวางไข่แบบธรรมชาติ นะครับก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ